งานในครั้งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับมหกรรมเมืองสมุนไพรนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะคะ ก็ในส่วนของเราก็จะเป็นในส่วนของการผลิตยาสมุนไพรเพื่อ ส่งให้กับโรงพยาบาลภายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
สิ่งแรกเลยนะครับก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมการปลูกนะครับสมุนไพร 5 ชนิดนะครับตามนโยบายของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ในเรื่องของสมุนไพรอะค่ะเราต้องการจะให้จังหวัดเราเป็นจังหวัดที่มีในเรื่องของการสร้างเมืองสมุนไพรอะค่ะพื้นที่อำเภอบ้านตาขุนเองนะคะเราบูรณาการในเรื่องของเส้นทางการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้น
สุราษฎร์ธานีเรานะครับภายใต้มหานครเวชพฤกษาภูมิปัญญาเมืองคนดีเราได้มีการขับเคลื่อนเรื่องสมุนไพรอย่างเป็นระบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นน้ำคือแหล่งปลูกต่างๆทั้งปลูกในครัวเรือนและรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนในส่วนของกลางน้ำมีการแปรรูปสมุนไพรเพื่อไปสู่สิ่งที่จะใช้งานทั้งในทางการแพทย์และที่ไม่ใช่ทางการแพทย์ในส่วนของปลายน้ำมีการขับเคลื่อนในการใช้ยาสมุนไพรในการรักษาที่ชัดเจนและนอกจากนั้นปีนี้เราจะขับเคลื่อนไปสู่สมุนไพรสร้างเมืองคือให้สมุนไพรของเราไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจชุมชนของเราด้วย เรื่องของสมุนไพรนะครับเป็นเรื่องของภูมิปัญญาของคนไทยเรียนรู้จากจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรามี ขอให้ทุกท่านทุกคนได้ช่วยกันขับเคลื่อนให้สุราษฎร์ธานีเป็นเมืองสมุนไพรเป็นเมืองสุขภาพดีครับขอบคุณครับ
รู้สึกว่าเป็นงานที่ดีมากเลยค่ะ เราจะได้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรที่แบบว่าได้เอาสมุนไพรมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง เป็นกิจกรรมที่ดีค่ะ แล้วก็แบบมีประโยชน์ต่อชีวิตเราค่ะ
ถือว่าเป็นงานที่ดีมากๆครับเพราะอย่างน้อยๆก็ ของดีในพื้นที่ของ จังหวัดสุราษฎร์ธานีในของพื้นที่ชุมชนต่างๆเนี่ยเอาภูมิปัญญาชาวบ้านวิถีของชาวบ้านต่างๆเนี่ยมาเพื่อใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์และก็เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเข้าด้วยกันครับ
ผลิตภัณฑ์มวลรวมของเรา2อย่างหลักคือการท่องเที่ยวและภาคเกษตรสมุนไพรและความเป็นสุขภาพดีจะเป็นตัวเสริมอย่างหนึ่งให้เกิดจุดที่เป็นอัตลักษณ์ในการขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจของเราได้ใช้คำว่าเศรษฐกิจสุขภาพซึ่งตรงนี้คิดว่ากระบวนการต่างๆนั้นนะครับจะไปเชื่อมต่อสู่กระบวนการการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่เป็นรูปธรรมจริงๆในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ขอขอบคุณท่าน นายแพทย์จิรชาติสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับที่ท่านมีแนวคิด จัดงานโครงการดีๆแบบนี้ครับซึ่งทำให้ พื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นเส้นทางท่องเที่ยวในมุมมองของเชิงสุขภาพครับ
ขอบคุณนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ให้คนสุราษฎร์นะคะได้มา ท่องเที่ยวได้มาชมอะค่ะ เมืองสมุนไพรสุราษฎร์ธานีค่ะ
สุราษฎร์ธานี สมุนไพรสร้างเมืองได้ เมืองของเราต้องเป็นเมืองที่น่าอยู่ เป็นเมืองสุราษฎร์ธานี สมคำว่าเมืองคนดีครับ